สวัสดีค่ะ พวกเรามาจากพวกเรามาจากโรงเรียนวัดสัก เอ่อวันนี้จะมาเสนอการกำจัดขยะโดยสมาชิกของเรามีดังนี้ หนูชื่อเด็กหญิงวชิรยาอาจจักรค่ะ
หนูชื่อเด็กหญิงณัฐกิตาอ้นจีนค่ะ
ผมชื่อเด็กชายชชานนท์ปุราหา ผมชื่อเด็กชายจิรายุทธทองสลับครับ
วันนี้เราจะมาทำกระเป๋า D I Y นะคะ โดยมีอุปกรณ์ดังต่อไปนี้ค่ะ